สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำอะไร คลิปนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ วัดนี้ก็คือวัดกลางนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ แล้วก็มาชมพระชมไม้นะครับ เพื่อรอเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้รับหน้าที่จะมาโจมเสลี่ยงนะครับ เพื่อจะแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ อยู่ที่บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะไปโจมเสลี่ยงนะครับ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ นี่ครับ วัดนี่ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเฉยๆครับ เพราะว่าเป็นการฆ่าเวลาด้วยครับ นี่ก็คือโบสถ์นะครับ มีทางขึ้นโบสถ์ไปถึงชั้นดาดฟ้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือวัดบึงนะครับ วัดกลางครับผม ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะถ่ายให้ดูนะครับ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆรอเวลานะครับ เพราะว่ากลัวที่ขบวนแห่เทียนพรรษานะครับ แห่พรรษานี่กลัวจะได้เริ่มขบวนนะครับ ก็รออีกตั้งนานนะครับ ผมไม่มีอะไรทำก็มาถ่ายนะครับ จวนจวบจะได้เวลานะครับ แต่ก่อนที่ขบวนจะเริ่มนะครับ ฝนก็ตกนะครับ ก็เลยได้รอนะครับ รอให้ฝนหยุดตกก่อน ขบวนก็จะเริ่มนะครับ นี่ครับ ก็รอขบวนนะครับ และนี่ก็คือเสลี่ยงที่ผมกำลังจะโจมนะครับ ลำดับต่อไปก็ ก็กำลังจะเริ่มขบวนแล้วนะครับ โอ้จะซูมทำไมนี่ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ